ตามเสียงหัวใจของตัวเอง แต่เอาสมองของท่านไปด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
แขกรับเชิญอยู่
และสามารถที่จะกู้เงินออกมาจากธนาคารได้ และสามารถที่จะบริหารได้ถ้าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นที่เกาหลีใต้ ผมถามเขาเขาทำหนังอย่างผู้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 กำกับที่เขาทำหนังดัง ๆ เขาไม่กลัวเจ๊งกันเหรอ เพราะว่าของคนไทยถ้าเกิดคุณจะทำเรื่องเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์เรื่องเกี่ยวกับ Creative Economy นี่เขากลัวมากที่สุดคือการเป็น one hit wonder ดังแค่เรื่องเดียวแล้วก็ไม่สามารถทำได้อีกเลย แล้วถ้าเกิดเจ๊งเรื่องหนึ่งนี่เขาไม่รู้ว่าเขาจะเอาเงินที่ไหน มาอีกหรือถ้าไม่อย่างนั้นก็ต้องขอนายทุนอย่างเดียว นายทุนบอกว่าให้สร้างหนังแบบนี้ก็ต้องสร้างแบบนี้ ไปสร้างเรื่องอื่นที่เขาอยากจะสร้างไม่ได้ ถ้าอยากจะสร้างได้ก็ต้องไปขอทุนจากต่างประเทศถึงจะมาทำได้ แล้วซอฟต์พาวเวอร์มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงนะอำนาจอ่อนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงจากภาพยนตร์ไทย จากวงการอ่า entertainment ไทยใช่ไหม เขาก็บอกว่าเขาไม่กลัว เพราะว่าเขาเป็นผู้สร้างหนังหรือว่าเป็นโปรดิวเซอร์เนี่ยสามารถเข้าสู่ระบบธนาคารได้ เขามีวิธีที่จะเอาเงินเอาเอากู้เงินออกมาได้ด้วย micro credential ด้วย certificate ที่เขามี สามารถที่จะเอาเข้าสู่ระบบธนาคาร และสามารถที่จะเข้าสู่ระบบที่เป็นระบบทุนนิยมที่สามารถจะหมุนเงินได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น nano degrees micro credentials แล้วก็ human capital loans เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ใครอยากจะอยู่ในวงการ finance วงการเกี่ยวกับพัฒนาศักยภาพมนุษย์ในประเทศไทยเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกัน Low tech low touch ผมคิดถึงประเทศสิงคโปร์ เขาบอกว่าประเทศสิงคโปร์นี่เป็นประเทศที่เล็กจะให้มียูนิคอร์นและเป็นยูนิคอร์นอยู่ในประเทศสิงคโปร์ไม่ได้ ใครที่อยากจะมารับทุนจากรัฐบาลสิงคโปร์หรือจะมารับทุนอาจจะไม่ใช่แค่รัฐบาลอย่างเดียว แต่คนจำนวนมากในสิงคโปร์ถ้าสิงคโปร์หรือมาเลผมจำไม่ได้ละแต่ภายในสองประเทศเนี่ยเขาบอกว่าทำได้ แต่คุณต้องมีอาเซียน ambition เท่านั้น เขาส่งออกให้สตาร์ทอัพของเขาเนี่ยไปอยู่ต่างประเทศ คุณจะมารับทานรับทุนจากผมใช่ไหมมีข้อแม้อย่างเดียวห้ามอยู่ในประเทศไทย เพราะประเทศไทยเล็กเกินไป คุณต้องคิดในระดับอาเซียนเท่านั้น ถ้าเกิดคุณจะรับทุนจากผม คุณต้องไปตั้งสาขาของคุณในต่างประเทศอะเอาอย่างนั้นดีกว่า <laughs> รับทุนสมมุตินะสมมุติรับทุนจากรัฐบาลไทยหรือจากจากระบบในประเทศไทยแล้วให้ทำสตาร์ทอัพอะไรอย่างหนึ่ง ข้อแม้มีอยู่อย่างเดียวคือคุณห้ามอยู่ในประเทศไทย มันถึงจะมี regional ambition มันถึงจะเป็น สามร้อยหกสิบ innovation ที่สามารถที่จะแก้ pain point อะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง เหมือนอย่างที่ Tokopedia ทำได้ เหมือนอย่างที่ Gojek เคยทำได้อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดคิดว่าให้ innovation เหล่านี้ ถ้าจะมาขอทุนจากรัฐบาลไทยต้องอยู่ในประเทศไทยอย่างเดียวเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะเป็น innovation ไม่สามารถที่จะมียูนิคอร์นที่ไม่ได้มาจากบริษัทที่เป็นทุนใหญ่ได้โดยง่ายมากนะครับ ส่วน infrastructure ผมคิดถึงเรื่องการกระจายอำนาจครับ เรื่องการที่จะทำให้มีระบบรถเมล์และก็ระบบรถเมล์ไฟฟ้าในเชียงใหม่ในนครศรีธรรมราชในปัตตานีได้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันคือมูลค่ามหาศาล มันคืออุตสาหกรรมรถเมล์ไฟฟ้า มันคืออุตสาหกรรมรถไฟ มันคืออุตสาหกรรมราง ที่สามารถสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับประเทศไทยได้ และสามารถที่จะทำให้ระบบการศึกษาไทยนั้นพัฒนาขึ้นมาได้ สุดท้ายคือเรื่อง state reform ผมคิดถึงเรื่องเกี่ยวกับ single cloud policy เรื่องเกี่ยวกับ digital government นะครับ เรื่องเกี่ยวกับ regulatory guillotine ทำยังไงให้ไอ้กฎพันไอ้กฎหมายเป็นพันๆเนี่ยไอ้พรบต่างๆที่ทำให้เกิดการ corruption ได้ corruption มาจากอะไรครับ corruption มาจาก discretion คือดุลพินิจนะครับ บวกด้วย monopoly คือความผูกขาด แล้วก็ลบด้วย accountability ความรับผิดรับชอบ สังคมไหนที่อนุญาตให้รัฐใช้ดุลพินิจได้เยอะๆ มีความผูกขาดของกฎหมายได้เยอะ และไม่ต้องรับผิดรับชอบถ้าตัดสินใจอะไรผิด คอร์รัปชันเยอะขึ้นทันทีครับ เพราะฉะนั้นการที่เราสามารถมีนักธุรกิจที่เข้าใจกฎหมาย ภาคเอกชนที่เข้าใจกฎหมาย แล้วบอกว่ากฎหมายประเทศไทยสมมติว่ามีอยู่หมื่นฉบับ ผมคิดว่า ห้าสิบ ฉบับเนี่ยมันไม่ได้จำเป็น แล้วสามารถทำงานกับภาครัฐได้แล้วเราบอกว่าเราจะมากิโยตินกฎหมายกันที่ตรงไหนบ้างนะกฎหมายบางกฎหมาย ผมจำไม่ผิดส่งออกข้าวนี่ตั้งแต่ปีสองสี่อะไรสักอย่างหนึ่งฮะ <laughs> ซึ่งต้องมีมีทุนจดทะเบียนเท่านี้มีจำนวนข้าวเท่านี้ทำให้ชาวนาขนาดเล็กนั้นไม่สามารถที่จะส่งออกข้าวได้ด้วยตัวเองผมยังจำได้ว่าตลอด หก ปีที่ผ่านมานี่เจอชาวนาที่ส่งออกข้าวเองได้ในประเทศไทยน่าจะมีอยู่สักสองเจ้ามั้ง นอกนั้นต้องเป็นเสือห้าตัว ในการที่จะส่งออกข้าวเท่านั้น มันทำให้ไอ โอกาสในการที่จะมีขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคเกษตรเรานั้นไม่มี อันนี้แค่ยกตัวอย่างนะครับว่า สิ่งที่เป็นวิกฤต สิ่งที่เป็น crisis ของประเทศไทยนั้น ถ้ามีนักเรียนทางการบริหารธุรกิจที่ต้องการที่จะเห็นการเติบโตที่ ทั้งโตด้วยและลดความเหลื่อมล้ำไปด้วยนั้น สามารถที่จะหา pain point ต่างๆ ที่ประเทศไทยมี และสามารถที่จะเปลี่ยนมันเป็น competitiveness ได้ มาถึงจุดนี้ของปาฐกถานะครับ น้องเขา สั่นหลายรอบแล้ว เพราะว่าบอกว่าหมดเวลาไปน่าจะประมาณครึ่งทางที่แล้ว ต้องขออภัย ต้องขอโทษนะนักการเมืองส่วนใหญ่มาแล้วเขาพูดไปเรื่อยเขาไม่หยุดหรอก จะจบแล้ว เพราะว่าโค้งสุดท้ายเพราะว่าช่วงนี้ของปาฐกถาเนี่ยเราบอกแล้วว่า ตอนนี้ สถานการณ์ ที่พวกเรา ในฐานะที่เป็นนักเรียนวิชาบริหารธุรกิจวิชาบัญชีวิชาการเงินวิชาการตลาดเนี่ย กำลังเจอกับอะไรอยู่ Where are we now in terms of our economy? ต่อมา ผม ชวนทุกคนคิด ว่าถ้าเราเห็นตรงกันว่า crisis ของประเทศไทยสะกดแบบนี้ หนทางในการเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส เปลี่ยน liability ให้กลายเป็น asset เปลี่ยน crisis ให้เป็น competitiveness เปลี่ยน pain point ให้กลายเป็น profit เนี่ย มีใครทำอะไรแบบไหนบ้าง แล้วผมในฐานะอดีตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี อยากจะสร้างอุตสาหกรรมอะไรบ้างในประเทศไทย ตอนนี้มาถึงช่วงสุดท้ายคือ อยากจะแนะนำท่านในฐานะที่ผมเคย เป็นอย่างท่านมาก่อนเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว แล้วรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยมีคนพูดกัน แล้วรู้สึกว่ามันมีประโยชน์กับตัวผมมากในฐานะที่เป็นศิษย์เก่า แล้วก็เกี่ยวข้องกับ สองช่วงแรกของการปาฐกถา บางคนคงจะบอกท่าน หรือแม้กระทั่งในใจของท่านเองตอนนี้ว่า เรา มากัน มารวมตัวกันที่ธรรมศาสตร์ เพื่อที่จะเรียนรู้เรื่องราวอะไรบางอย่าง อาจจะมาเรียนรู้เรื่องราวจากหนังสือเรียน เกี่ยวกับการทำยังไงให้เดบิตกับเครดิตมันฟุตกัน CapEx กับ OPEX มันต่างกันยังไง โฟร์ พี ใน Marketing มี Place Product Promotion แล้วก็มี Purpose ขึ้นมาเนี่ยมันต่างกันยังไง อันนี้อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ท่านคิดไว้ในใจว่านี่คือจุดประสงค์ของการเข้ามาเรียนที่สถาบันนี้ มาเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ อาจจะมีบางท่าน ที่มีความเป็นขบถหน่อย บอกว่าไม่ ฉันจะมา ฉันจะมาเขียนเรื่องราวของฉันที่นี่ ใช่ ฉันจะฟังเรื่องราวของคนอื่นที่เขาผ่านมาก่อน และเรียนรู้มัน แต่ในขณะเดียวกันฉันจะใช้เวลา สี่ ปีนี้ในการเขียนเรื่องราวของตัวเอง ฉันจะรับรู้story ของเรื่องอื่นที่อาจารย์ฉันจะต้องสอน but my time just started, so I'm gonna write my own story too. ก็ดีครับ แต่สำหรับผมเนี่ย มองย้อนกลับไป ยี่สิบ กว่าปีเนี่ย สิ่งที่อยากจะแนะนำทุกท่านคือ write your own footnote. Write your own footnote. พอโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่เริ่มแก่ น่าจะเป็นรุ่นพ่อทุกท่านแล้วไหน เป็น burning question ที่อยู่ในใจผม ไหนใครมีคุณพ่ออายุ สี่สิบห้า มั่งยกมือให้ผมดูหน่อยได้ไหม Yes ยังไม่ถึงพ่อครับอาจารย์ยังไม่ถึงพ่อแค่อาแค่อา ผมรู้สึกว่าเชิงอรรถเนี่ยแหละแม่งคือตัวสำคัญ คือเวลาเราเรียนรู้การอ่านหนังสือการทำงานกับคนการบริหาร การทำงานเป็นทีมนะครับการเป็นนักการเมือง ทุกคนมีเรื่องราวใหญ่ๆที่อยากจะฟังมั่ง หรือทุกคนก็มีเรื่องราวของตัวเองที่อยากจะพูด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 บ้าง แต่ปีศาจอยู่ในรายละเอียด เชิงอรรถที่มันเล็กที่สุดนั่นแหละมันคือรายละเอียดสุดท้ายที่มันมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง มันคือเชิงอรรถนั่นแหละที่เราแสดงความเคารพให้กับสิ่งที่มันผ่านมาก่อนเรา พูดง่ายๆเวลาเขาจะคอร์รัปชันกันเขาคอร์รัปชันกันที่ footnote ครับ คนที่เป็นสสเวลาตรวจสอบราชการแผ่นดินเนี่ยงบออกมาดูสวยงามหมดครับอาจารย์ส่วนใหญ่แล้วมันจะมีปัญหาอยู่ที่ footnote ต้องไปดูที่ footnote แล้วพลิกไปดูต่อว่าอ๋ออันนี้สอดไส้แบบนี้ ไม่ได้ดูแค่ asset liability ไม่ได้ดูแค่ debit credit ไม่ได้ดูแค่ profit opex แล้วก็ depreciation แล้วก็กลับมาเป็น net income ครับ มันอยู่ที่ footnote และที่สำคัญก็คือว่าส่วนใหญ่แล้ว footnote คนไม่ให้ความสนใจ แต่สำหรับผมแล้ว footnote หรือว่าเชิงอรรถทุกเรื่องเนี่ยมันคือเสียงที่พวกคุณคุยกับตัวเองนั่นแหละ เวลาใครเขียนหนังสือใครทำโปรเจกต์ใครทำ report อะไรก็จะเขียนทุกอย่างว่าโอเคเป็นแบบนี้ครับ strategy ควรจะเป็นอย่างนี้ครับใช้ Michael Porter Five Forces Analyze แล้วมันออกมาเป็นแบบนี้แบบนี้ครับ แล้วก็เขียน footnote เล็กๆไว้ข้างล่าง มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวส่วนใหญ่แล้ว เพราะฉะนั้นอยากจะให้แนะนำจากรุ่น รุ่นอาถึงรุ่นหลานนะไม่ยังไม่ถึงรุ่นพ่อเนี่ย ผมคิดว่าคุณใช้เวลาสี่ปีเนี่ยแน่นอนเรียนรู้ในเรื่องราวต่างๆที่คนอื่นเขาเคยคิดมาก่อนเขาเคยพูดมาก่อนมันเป็นเบสิกที่สุดละ แต่ในขณะเดียวกันชีวิตของพวกคุณเพิ่งเริ่มต้น แล้วก็ต้องเริ่มที่จะขีดเขียนเรื่องราวของตัวเอง ในเวลาสี่ปีมันผ่านไปไวมากครับเชื่อผม เขียนเรื่องใหญ่ๆว่าอย่างงู้นอย่างนี้เดี๋ยวจะไปฝึกงานที่นี่จบแล้วจะไปสมัครงานที่ไหนเราอยากจะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับอะไรจะเป็น venture capital มากกว่าหรือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรมากกว่า แต่ในขณะเดียวกันอย่าลืม footnote ของตัวเอง อย่าลืมเสียงที่ตัวเองคุยกับตัวเองอยู่เสมอว่าเราเป็นใครแล้วเราเกิดมาเพื่ออะไรแล้วเราตามหาความฝันแบบไหน แล้วความฝันแบบไหนที่มันเป็นจริงได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมทำอะไรในชีวิตหลังจากที่ใช้เวลาอยู่ที่สี่ปีนี้หรือจบจากที่นี้ไปก็ตามเสียงหัวใจของตัวเองแต่เอาสมองของท่านไปด้วยครับตามเสียงหัวใจของตัวเองแต่เอาสมองของท่านไปด้วยครับขอบคุณมากครับ
แขกรับเชิญอยู่บนเวทีก่อนนะคะ ขอขอบคุณคุณพิธาที่ให้เกียรติมาแชร์ความรู้ดีๆ กับเพื่อนใหม่ใน